สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะเนาะมื้อนี้นะคะก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่หนองหลักนะคะ ซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับทางช่องมาตามแนวทางนะคะ ต่องวดนะคะพี่น้องซึ่งแนวทางของปูนะคะก็ได้เข้านะคะก็เข้า70นะคะ ชุดบนนะคะ ปูให้เป็นบนนะคะ เข้า70นะคะเนาะค่ะก็มารอติดตามรับชมน้ำกันนะคะ ว่างวดประจำวันที่1นะคะกรกฎาคมนะคะ2565นะคะ ปูสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะ เขาไปกราบนมัสการปูพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรจ้ะ เจริญพรจ้ะ
ครับพา FC มาตามแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้แล้วปู่ ครับมาแนวทางปู่อันนี้มันเป็นอีหยังปู่นี่ของโบราณบ่ปู่
เป็นเขาเอิ่นเขาเอิ่นอิหยังเขาเอิ่นขันน้ำเขาอีหยังนี่
หม้อบ่ของปู่คือมีสองหูบ่ปู่
มีทองหูเขาขุดได้ในถุงในน่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วอันปู่สิเอามาสวดบ่ปู่
มันจะมาสวดมันจะสวดแต่งวดที่แล้วเราบ่ได้สวด
ปู่สวดไปครับบัดนี้
บ่
โอ้สิปู่สิสวดบ่ครับงวดนี้
คิดก่อน
คิดก่อนอ๋อคือวางซั่นเนาะปู่รออย่ารอให้ FC มีความหวังเด้ปู่
<laughs>
ถ้าจังไดปู่สวดจังไดก็โทรแจ้งทางแอดในเด้อปู่เด้อ
เป็นจั่งใดครับปู่ตัวเลขแนวทางงวดนี้ครับ ไปทิศทางใดน้อครับ
งวดนี้ก็คือเก่าสูตรเก่า
สูตรเก่าบ่ครับ
สูตรใดนอปู่สูตรเก่า
สูตรเก่า
คนไฟบินนั่นบ่ปู่
สูตร เขาโพสต์ YouTube ดูๆนั่นแหละ
อ๋อครับ
อืม
เห็นใน YouTube เดี๋ยวนี้สูตรเขาคำนวณใน YouTube เยอะ ใช้สูตร เก่านี่แหละ
ครับ
อาศัยนักคำนวณนี่เขาโพสต์มาเรื่อยๆมีเขามีรุด
ครับ
<laughs> งวดนี้ล่ะ
<coughs>
ใช้สูตรเก่ายังสูตรเก่าอยู่ยังไม่ได้ไปใส่ เลขบนใช้สูตรเก่า เลขล่างเปลี่ยนสูตรเรื่อย
อ๋อครับ
เลขบนยังอยู่สูตรเก่าตลอด วันที่1 7 6 5เลขบนยังใช้สูตรเก่าตลอด เลขบนงวดนี้ บน นี่1 2 3 6 7 8มาไทย จับคู่บน1 6 17 18 26 27 28 36 37 38ดับวันนี้เลขดับ
ดับตัวใดครับปู่
วันนี้ดับบน7
ดับบน7
ดับบน7 ตัด
ดับบน7นะครับ
ดับบน7ตัดหลัก7ทิ่ม
น่ะ
อ๋อปู่ตัดให้พร้อมครับ
แม่นบ่ล่ะปู่
FC ครับ
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นเด้อสายาปู่ FC เอ้ย
เด่น
ระวังนะครับได้ FC ปู่ตัดตัวใดซื้อตัวนั้นลดเฮา
8เด่น8ให้เน้นที่
เด่น8เลยบ่ปู่
หลักหน่วยยังชน8อยู่
โอ้หลักหน่วยยังชน8อยู่แม่นบ่ปู่
หลักหน่วย8ตัวเดียว
ครับ
มาตามสูตรได้หลายสูตรมารวมกัน หลายๆสำนักมาใส่กัน
ครับ
ก็บ่มีสำนักเดียว เด่น8จากหลายๆสำนักมาใส่กัน ตัวนี้ก็เป็นชุดร่องไป แต่ก็ได้ให้เด่น8หลัก7นี่มัน ดับ7นี่คงจะบ่หลุดมั้ง
ครับ
เพราะว่ายังหลุดงวดเดียวงวด19
ครับ
งวดนั้นมันได้เก้ายังหลุดงวดเดียวเลขดับนะ
คือว่า W
ดับ ยังหลุดงวดเดียว
ครับ
ก็ยังถือว่าเป็นเลขดับนี่ก็เป็นแนวทางลดต้นทุน
ครับแม่นครับแนวทางลดต้นทุนซื่อๆปู่ว่านะครับ
ลดต้นทุน
FC เฮาเป็นแนวทางลดต้นทุนเฉยๆ
แต่กองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับนำ
กองสลากไม่มีเลขดับนะจ๊ะ FC
มันก็ออกได้คือเก่า
ครับผม
ว่าตามสูตรซื่อๆ
ครับ
บัดนี้เลขล่าง ล่าง ล่าง ล่าง7 8 9 0 7 9 8 9 7 0 8 0ล่างนี่ดับ 0ดับ6เลขล่าง
ดับ 0ดับ6บ่ครับ
ครับ
ตัดทิ่ม
เอา
เด่น ตัวเด่น ล่างวันนี้เด่น
เด่น8 9บ่ครับ
ดับ 0
เด่น8 9 แต่ว่าตัวนี้แหละมัน ถ้ามันขึ้นบนตัวนี้ถ้าอยู่บนจะอยู่หลักร้อยตัวนั้นศูนย์นะ
ศูนย์นี่บ่ปูถ้าขึ้นบนคืออยู่หลักร้อย เอา
มันเด็กดับก็ขึ้นไปยากนะ
ครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC แนวทางตัวเลขของปู่หนองหลักเข้านะครับ เอาแคปหน้าจอไว้นำเด้อ FC ครับ
วันนี้เลขท้ายสามตัว อันนี้เลขท้ายสามตัวเด้อ
ครับเลขท้ายสามตัวปู709
ครับ
70
032
225
225โอ้เป็นเลขท้ายเด้อพี่น้องเด้อสามตัว
ล่างนี่ก็ต้อง ล่างนี่ก็วิ่ง8
ครับนี่เป็นหลักฐานอ้างอิงเด้อพี่น้องเด้องวดประจำวันที่16ที่ผ่านมาครับ นี่สำหรับตัวนี้ปูไห่ตองวดนะครับพี่น้อง ถ้า FC ได้เบิ่งคลิปตองวดก็สิเห็นได้ครับเด้อ นี่ครับหลักฐานอ้างอิง ปู่หนองหลักเฮา นะครับ พี่น้อง70นะครับ
หาลอตเตอรี่ไว้ชุดไก่
เอาครับตัวเลขแนวทางนะครับ ปูก็ออกมาประมาณนี้นะครับ พี่น้องเฮา เด่นไปที่8เด้อครับบนล่างเลยนะครับ เด่นไปที่8นะครับ พี่น้องเฮา
สำหรับสายวิ่งนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะสองตัวบนนะคะ ปูฟันเน้นให้ไปที่28กับ38นะคะ แล้วก็สองตัวล่างนะคะ ปูฟันเน้นไปที่89นะคะ ตัวรองคือ79นะคะเนาะ ค่ะ ที่เหลือก็เห็นขีดสีแดงนะคะ ปูตัดดับออกเด้อค่ะพี่น้องคะ
ครับ
หรือว่าอยากซื้อไว้ก็ได้นะคะเนาะ
ครับ
ค่ะอยู่ในช่องนี้นะคะ
ปู
พี่น้องเป็นรางวัลเลขท้าย3ตัวนะคะ
ครับ709 032 255นี่เป็น รางวัลเลขท้าย3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ
22225
ครับ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะให้พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ ค่ะสุดท้ายนี้ขอขอบคุญขอบคุณปูเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้แฟนคลับทางช่องนะคะได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะ
ครับ
ครับ
สาธุค่ะ
สาธุครับปูครับ
สาธุครับ
เดินด้วยเฮงๆ
เอาค่ะพี่น้องครับเบิ่งแนวทางตัวเลขกับปูแล้วนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบพี่น้อง นะคะแคปหน้าจอไว้บ่มักปล่อยผ่านนะคะ ในงวดที่ผ่านมากับเขา70เนาะพี่น้องเนาะปูฟันให้เป็นบนกับเขาบนเนาะค่ะเนาะคือของปูนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อค่ะพี่น้องคะเป็นแนวทางนะคะ ที่น่าติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้เขามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ออกไปหาแนวทางนะคะ มาฝากตอนพี่น้องให้ได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะเนาะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมใหม่นะคะก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางนะคะ จากทางช่องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนให้พี่น้องสุขมันร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ